อ.กระชายดำ
สวัสดีครับสวัสดี
จ้า เป็นจังไดทั้งผุนฮ้อนบ่
เข้าฮอนแล้ว
อยู่ดีสำบายฝนตกติจ้า
ก็ตกเทื่อหนึ่ง ตก เมื่อวันก่อน
จ้าก็ยังไคอยู่เนาะได้ย่อยๆมาอยู่เนาะ
ครับ
มื้อวานนี่ทั้งบ้านนี่ตกอยู่จ้าแต่บ่แฮงพอได้เย็นแหน่จักหน่อย
ก็ได้อากาศเนาะได้อากาศเย็นมา
แม่นค่ะนิดหน่อย
ที่ต่ำแต่ตัวเก่าเด้อบัด
คือว่าจั่งซั้นคือสิซ้ำแต่ตัวเก่าแท้เลขงวดนี้
เลขเก่าบ่ดีไปใส่ เฮ็ดจังได๋ก็อยู่คือเก่า
เอา
เด็ก
มื้อนี้เฮาสิมาโค้งสุดท้ายเนาะจ้าเนาะจ่อมือแล้วโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
จ้า
ประจำวันที่16พฤษภาค
จ้า
ม 2567
จ้า
ย้ำไปก็คือตัวเก่านี่นะ ตัวเก่าคลิปแรก
จ้า
ตัวที่ส่งไปให้คลิปแรก ทุกอย่างอยู่คือเก่า บ่ขยับบ่นิ่ง บ่ติ่งไปใส่เลขเก่า
จ้า
ยังอยู่ แต่ก็สิบอกไอ้เลข ไอ้ที่มาที่ไปที่เฮ็ดมาก็ได้ เลขไอ้ สูตรไอ้นี่บ่สูตรเลข3ตัวบน สูตรเลข3ตัวบนเลขไอ้ที่มันออกมาแล้วสามงวดผ่านไปแล้วเอามาคำนวณได้แล้ว
จ้า
ก็คือเลขคลิปแรก
จ้า
ก็คือเลขคลิปแรก ที่ส่งไปให้แต่ไม่ได้บอกว่าเลขมาจากไหนเลข3หางก็คือ3สูตร
จ้า
หางอ่ะ3สูตรเลข6ตัว เลข6ตัวเอามาคำนวณก็ได้717
อันนี้คือโค้งสุดท้ายเห็นบ่ค่ะ717นี่
717เดี๋ยว โค้งสุดท้าย ก็นี่แหละอยู่ในน้ำกันนี่แหละอันนี้เลขเอา6ตัวมาคำนวณ
จ้า
เบิ่งได้717ครับ แล้ววันนี้ก็ เอา เลข3ตัว เอ้ยเลข2ตัว2ตัวท้ายแล้ววันที่1ที่มันออกผ่านมา3งวดเอามาคำนวณแล้วได้977
จ้า
และ สูตร ถัดไปก็ เลข2ตัว ท้ายเลขล่างเอามาคำนวณแล้วได้968
968
ครับ และบัดนี้เขาก็มาเบิ่งไอ้เลขประเภทเลขที่ออกไปไอ้ที่คำนวณแล้วนะเลข6ตัวมาคำนวณแล้วได้717กับเลขไอ้ สามตัว ไอ้ เลขสองตัวที่สามงวดที่ออกผ่านมา คำนวณแล้วได้977และมาเบิ่งว่า สามสูตรสี่สูตรนี่ ตัวใดชนกัน ตัวนั่นแหละคือตัวเด่น สรุปแล้วเลขที่จับคู่ให้ก็คือคลิปแรกที่ เด่นก็เขาเด่นสุดๆบ่ก็คือ เลขตัวเก่าที่ให้คลิปแรกก็คือ97 297
เลขที่ให้ต้องงวดเนาะค่ะ วิ่งบน9รอง1 3ตัว 291 292 297 2 ตัวก็คือ 91 92 97
นั่นแหละ นั่นแหละ สรุปแล้ว ตัวเลขสองหางเลขสองหางเนี่ยเด่นสุดเลยสองหาง ครับ เลขสองหางเด่นสุด แล้วเลขงวดนี้เลข7นี่ คักโกมู เลข7 กับเลข9นะ
จ้า จ้า
ฟันไป ฟันไปเลยก็คือเลขที่ จัดให้คลิปแรก
จ้าก็คือเดี๋ยวสิทวนให้ฟังเด้อจ้าบนนี่ให้วิ่ง9รอง7แม่นบ่
ครับ
จ้า3ตัวก็คือ291 292 297
ครับ
แต่ว่าตัดให้2ตัวก็คือ91 92 97แม่นบ่จ้า
ครับ
เน้นให้คือ291กับ297แต่ว่าตัดให้ตัวเน้น2ตัวก็คือ91กับ97เนาะจ้า
ครับอันนั้นคือเลข ที่จัดไว้ให้แล้วบัดนี้ส่วนข้างล่างก็อยู่คือเก่า
จ้า จ้าข้างล่างก็2รอง7แม่นบ่
เลข 27นี่คักกว่าหมู่
จ้าจับ
คักกว่าไอ้29ว่าบันได29นี่เป็นแค่ไอ้เลข ไอ้เป็นแค่ตัวสำรอง
วิ่งล่างนี่คือ 2รอง7จับคู่ให้คือ27กับ29แม่นบ่จ้า
แต่ 27 ครับ
จ้าเน้นๆก็คือ27เม็ดเดียว
27เป็นเดียว
ค่ะโค้งสุดท้ายก็คือยังคงเดิมแม่นบ่ตามที่ปล่อยตะตองวดก็คือเลขยังคงเดิม
ครับ คงเดิมเลขตัวเก้าพวกก็จับหนีไปใส่ เลขที่ไอ้คลิปเลขยังนิ่งอยู่
จ้า จ้าอ๋อค่ะค่ะเลขก็อยู่ประมาณนี้
ครับ ครับ ยังนิ่งอยู่คือเก่า
จ้า
นี่แหละ สรุปแล้วเลข7กับเลข97นี่แหละเป็นเด่นชัดกว่าหมู่
อืม
97 91ยังเผลอ91จะเป็นรองใช่ไหมแต่คลิปแรกนะ
จ้า
คลิปแรกที่ให้ไปใน291นี่จะเด่นกว่า297แต่มา สรุปแล้วนะมันก็วิเคราะห์เบิ่งคักๆแล้วนะ97เด่นกว่า
จ้าก็คือเน้นๆฟันให้ก็คือ 97เนาะ
ครับ ครับครับ12นี่ฟันที่97คลิปแรกนี่91แต่สรุปแล้วมันก็พอกันพอๆกันคู่กี้สูสี
จ้า จ้า จ้าโค้งสุดท้ายก็ยังคงเดิมเนาะ
ครับแต่สำหรับผู้ที่งบหน่อยก็ ใส่ไปโลด97
อืมจ้ะ9779นี่ล่ะ จับไว้เบิ่ง
ครับแต่อย่าลืมเด้อเลขอันนี้นะมันออกได้ทั้งล่างทั้งบน
จ้า
และมันไปได้ทั้งไปและกลับ
ค่ะ
เลขตัวนี้นะ
อืม จ้า
มันจะไปทั้งไปและกลับคันแม่นเล่น291บ่อันนี้เล่นได้แต่บนอย่างเดียวล่างบ่ก็ มันบ่อยู่ในล็อกของเลขล่างนะไปอยู่ กลับขยับไปอยู่ตรงในล็อกของเลขบนอย่างเดียว
จ้า
291นะ
แต่ว่า9779สามารถไปบนละไปล่างได้แม่นบ่จ้า
ไปล่างไปบนได้และไอ้ 27ที่กัน27ก็สามารถ
อืม
ที่จะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืมค่ะ
แต่2992นี่กินนิ่งจะบ่ขยับโต
อืมจ้า
กินบ่ไปใส่
ค่ะ
แต่ไอ้72นี่มันบ่นิ่งเด้อมันสามารถขึ้นได้ลงได้
อืมจ้า
และ 977 979ที่กัน
จ้า
เผลอๆอาจจะมา779ก็ได้หรือจะเป็น797ก็ได้บ่แน่
จ้า ค่ะ
แต่รู้สึกว่าเลข7งวดนี้มันจะมีเลข7หลายโตอยู่เด้มันอาจจะเบิ้ลก็ได้
อืมค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะเบิ้ลได้
จ้า กะ
ก็ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังก็เอาไปพิจารณาเบิ่งให้ดีก่อนจะซื้อ
จ้า
ก็
วันนี้ก็เฮงปังๆจ้าค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ